สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่คุณหญิงกัลยาเปิดตัวหนังสือใกล้ชิดเกาะติดพัฒนาการศึกษาไทย ทันโลกในศตวรรษที่ 21 สรุปผลงานในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาค่ะ
การที่จะปฏิรูปการศึกษาไทยนะคะ
คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดตัวหนังสือใกล้ชิดเกาะติดพัฒนาการศึกษาไทย
แล้วนะคะ ซึ่งก็รวบรวมผลงานทุกบาท หนังสือเล่มนี้สิ่งที่สำคัญกว่าแต่ว่าเป็นหนังสือที่มีชีวิต
ทันโลกในศตวรรษที่ 21 สรุปผลงาน
เพราะว่าวันนี้นะคะแล้วก็ในช่วงท้ายค่ะจะให้ที่มาในงานนี้นะคะ
1 ปีวางรากฐานการศึกษาพร้อมก้าวสู่ปีที่ 2 เดินหน้าปฏิรูปดันเด็กไทยทัดเทียมสากล
ได้รับอีกมีประเด็นคำถามอยากพูดคุยกับคุณหญิงกัลยาเองนะคะก็จะเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกันค่ะ
สำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมผลงานที่ถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันกับคณะทำงานและหน่วยงานในกำกับดูแล
มาร่วม พูดคุย สบายๆใช่ค่ะ
ที่ได้ทุ่มเททำงานด้วยความตั้งใจ
สไตล์ครูกัลยาวันนี้ ก่อนที่เราจะสามารถพูดคุยกันได้วันนี้ได้เนี่ยความคิดดีแค่ไหนก็ตาม
ระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน ร่วมผลักดันก่อให้เกิดความสำเร็จ
ถ้าเราไม่มีกัลยาณ
ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
บุคคลที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะพัฒนาคนไทยให้มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไป
นายกรัฐมนตรีด้วยค่ะซึ่งภาคภูมิใจมาก วันนี้นะคะเรานั่งอยู่ที่อาคารราชวัลลภนะคะ
อีกทั้งยังมีการนำเสนอแนวพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ที่ทรงให้ความสำคัญกับการวางรากฐานการศึกษาไทย
ที่นี่ เป็นกระทรวงธรรมการมาก่อนนะคะแต่ ก่อนนี้พระราชประสงค์จะให้สร้างอาคารนี้และคือรัชกาลที่ 6 นั่นเอง
ที่มาของพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยและแนวนโยบายรวมถึงการขับเคลื่อนและผลักดัน
ครั้งรัชกาลที่ ค่ะ ที่พวกเรารู้จัก แต่อยู่ในหนังสือเล่มนี้
ผ่านหน่วยงานในกำกับดูแลหลายด้าน
ที่ประทับใจเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ
อาทิเรื่อง coding งานด้านอาชีวเกษตร
ถ้าใครมาถึงที่กระทรวงนี้แล้วก็จะสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
งานด้านการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และงานด้านการศึกษาทางเลือกสำหรับผู้ด้อยโอกาสและคนพิการ
ครูเองและสร้างค่านิยมต่างๆให้เกิดขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่แนวทางการปฏิรูปการศึกษาที่แท้จริงด้วย
ไม่มีเทคโนโลยีใดๆสามารถมาแทนที่ครูได้
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
ด้วยเหตุผลดังกล่าวนั่นคือ
STI หรือ Science Technology Innovation
ทำไมครูที่ดีจึงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของ
ที่จะพัฒนาการศึกษาไทยให้ก้าวหน้า
ลูกศิษย์ได้
ลดความเหลื่อมล้ำ และทำให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ
ด้วยการพัฒนา พวกเขาให้เป็นพลเมืองที่ดีและมีความสำหรับเป็นพลเมือง
นอกจากนี้เนื้อหาสาระในหนังสือยังมีการสื่อให้เห็นถึงความทันสมัยในการนำเทคโนโลยีมาใช้
ประทับใจขอบคุณ ทุกหน่วยงานทุกท่านที่มีส่วน
ในการสื่อสารเรื่องราวต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน Augmented Reality หรือ
ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ จะไม่มีหนังสือเล่มนี้ถ้าการศึกษาที่
AR โดยผู้อ่านสามารถดาวน์โหลดใช้แอปพลิเคชันครูกัลยา
จะ
AR จาก Play Store
ว่ามันมีหลายๆอย่าง
หรือ App Store และเปิดแอปพลิเคชันครูกัลยา
พูด
AR เพื่อเริ่มใช้งาน
ในฐานะที่เป็นธุรการกระทรวงศึกษา
AR สแกนเนื้อหาหนังสือที่มีไอคอนแอปพลิเคชันครูกัลยา
รัชกาลที่ 9
ก็จะพบวีดิทัศน์นำเสนอเรื่องราวหลายอย่างที่น่าสนใจค่ะ
และความเพียรพยายาม อย่าง ได้
สำหรับการก้าวขึ้นสู่ปีที่ 2 จะเดินหน้านโยบายเพื่อพัฒนาการศึกษาไทยให้ก้าวหน้า
ก็เพราะ ที่สิบ ดี มีอาชีพเป็นสำคัญ
เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่จะเกิดขึ้นภายใต้แนวคิดทันสมัยเท่าเทียมยั่งยืน
และเป็นประโยชน์ต่อสังคม เด็กที่งานของครูเป็นงานภาคเพียรอดทน
โดยเน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21
และ ด้วยความเมตตากรุณา เรื่องความ ประพฤติปฏิบัติอย่าง
ทั้งด้านการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาความมีเหตุผลและการสร้างสรรค์นวัตกรรมค่ะ